สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก้อยก็ ว่างจากการทำงานนะคะ แล้วก็เลยมาทำคลิปนะคะ แต่ก็ยังออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นการออกกำลังกายที่บ้านนะคะ โดยการอุ้มดัมเบลแบบนี้หรือจะใช้ kettlebell ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกอันนี้จะได้น่องนะคะ การที่เรา เขย่งส้นเท้าเนี่ยก็จะได้น่องนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น squat นะคะ การที่เรานั่งลงไปแล้วก็อุ้ม kettlebell หรือใครจะใช้ดัมเบลเนี่ย ก็จะเป็นการบริหารก้นขาหน้า แล้วก็น่องนะคะไปพร้อมๆกันค่ะ ท่าที่2ก็จะได้หลังแล้วก็หัวไหล่นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะใช้ kettlebell หรือถ้าใครจะมีดัมเบลก็ได้ค่ะน้ำหนักเอาที่เราพอไหวนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่ก้อยก็ยุ่งจริงๆนะคะ แล้วก็ งานประจำเนี่ยค่อนข้างยุ่งแต่ก็ยังออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยนึกอยากจะโพสต์คลิปออกกำลังกายนะคะ จากการห่างหายไปนานนะคะ เราก็ออกกำลังกายให้ปกติค่ะ แต่พี่ก้อยไม่ได้ลงคลิปแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะได้หลังนะคะทำทั้งสองข้างนะคะ หลังแล้วก็หัวไหล่นะคะ ถ้าใครมีดัมเบลก็ใช้ดัมเบลค่ะ ส่วนท่าที่3นะคะ เป็นการบริหารหัวไหล่นะคะ จะนั่งก็ได้หรือจะยืนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรานั่งเนี่ยข้อดีก็คือ น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้แรงจากการนั่งนะคะ ไม่ได้ใช้แรงจากขาช่วยนะคะ แต่ถ้าเรายืนนะคะ มันก็จะ เหมือนมีแรงส่งจากขานะคะ อันนี้แต่แล้วแต่สะดวกนะคะ พี่ก้อยทำให้ดูเปรียบเทียบนะคะ ถ้าใครสะดวกนั่ง ก็คือ advance แล้วเก่งแล้วก็คือนั่งได้นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกก็ยืนนะคะ ท่านี้ก็จะได้ไหล่นะคะ ได้หัวไหล่นะคะ ส่วนท่านี้นะคะก็จะได้หลังเหมือนกันนะคะ จะดึงทีละข้างสลับกัน แล้วก็ดึงทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ จะใช้ดัมเบลหรือ kettlebell ก็ได้นะคะ แล้วแต่อุปกรณ์ที่บ้านที่มีอยู่นะคะ น้ำหนักเอาที่เราพอไหว ส่วนท่านี้นะคะ ก็จะได้ต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็ท้องนะคะสำคัญคือต้องรักษา balance ให้ดีนะคะทำทั้งสองข้างนะคะ ท่าเนี้ยจะบอกว่าดูง่ายแต่ก็เหนื่อยนะคะ มีการเซเล็กน้อยต้องรักษา balance ดีๆนะคะ ท่านี้ก็จะได้ขาหลังหรือ hamstring นะคะ พร้อมกับท้องนะคะ ส่วนอีกท่าหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้ท้องด้านล่างนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ช่วงที่ทำนะคะ สลับกันไปนะคะทำแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เราทำแค่นี้ต่อกันไม่กระโดดนะคะ แค่นี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วค่ะ ต่อไปนะคะท่านี้นะคะ ก็จะเป็นหัวไหล่นะคะ และพร้อมกับเป็นเพิ่ม heart rate โดยการฮิตเล็กน้อย โดยการที่ขึ้นยืนขึ้นแล้วก็ยกดัมเบลขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะได้หัวไหล่เหมือนกัน ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอที่บ้านเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ